สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโสเหล่นะครับวันนี้โสเหล่ก็จะมาอัปเดตนะครับรถตู้สุรินทร์ไปช่องจอมนะครับผมว่าตอนนี้นะครับผม มีเวลาเดินรถช่วงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ รถตู้จากสุรินทร์ไปช่องจอมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตารางเวลาเดินรถนะครับผมตารางเวลาเดินรถของสุรินทร์ไปช่องจอมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะครับผมตีห้าครึ่งนะครับจนถึง หกโมงครึ่งนะครับผมอ่านะครับรถก็เริ่มวิ่งกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับผมจะใช้เวลาในการเดินทางนะครับผมสองชั่วโมงครึ่งนะครับจากสุรินทร์ไป ชายแดนช่องจอมนะครับผมค่ารถนี้อยู่ประมาณที่หกสิบบาทนะครับผมก็ถ้ายังไงนะครับผมก็เข้ามาติดต่อหรือใช้บริการได้เลยนะครับที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมอ่าก็เปิดให้บริการวิ่งทุกวันนะครับก็เพิ่มเที่ยววิ่งแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเที่ยววิ่งนะครับก็ต้องวางแผนการเดินรถให้ดีนะครับผมถ้าสงสัยยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะสอบถามเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ ถ้าสนใจหรือจะเดินทางเบอร์โทรอะไรนะครับผม ก็เบอร์อะไรนะครับผมศูนย์ ศูนย์แปดหกครับ สองห้าศูนย์ศูนย์ สามสองแปดนะครับก็โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะครับจากสุรินทร์ไปช่องจอมนะครับค่ารถจะอยู่ที่หกสิบบาทใช้เวลาในการเดินทาง สองชั่วโมงนะครับผมอ่านะครับผมก็มาซื้อตั๋วได้เลยนะครับผมก็เปิดให้ทำการบริการทุกวันนะครับก็รถ ก็จะจอดที่ชานชาลาที่สี่นะครับผมนี่นะครับผมก็รถตู้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับยังไงก็ มาใช้บริการได้นะครับผมอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ รถตู้นะครับผมก็ เปิดทำการตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งนะครับผมอ่านะครับผมตามตารางเวลาเดินรถนี้ได้เลยนะครับผม สนใจยังไงก็บอกเบอร์โทรไปแล้วนะครับผม อ่านะครับผมนี่นะครับเป็นรถตู้สุรินทร์ช่องจอมนะครับผม
แซ่บเลยครับมีท่านไม่สามารถที่จะไปได้โทรสั่งเลยที่ศูนย์
อ่านะครับผมสำหรับวันนี้โสเหล่ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโสเหล่นะครับขอบคุณครับผม